เฮ้ยร้านนี้เงียบเถอะวะ
เอ้าสวัสดีครับเฮีย
เอ้า ไอ้นาย
ครับ
พี่ว่าพี่อยากได้การ์ดจอจักใบวะ
อ่าดูเป็นรุ่นไหนครับ
อยากได้สามศูนย์แปดศูนย์นี่น่ะมัน
สามศูนย์แปดศูนย์
มันจะแพงไปเนาะนี่
ก็เหลือใบเดียวครับผมให้เฮียเลยครับตัวนี้เป็นจิกะไบต์สามพัดลมครับเป็นตัวสิบสองจิก
จักบาท
สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
โอ้ถูกพูดเอาเงินมาห้าหมื่นกว่าสองหมื่นแปดวะล่ะ
สองหมื่นหกเก้าพี่ตัวนี้
โอ้
ถูกเกินเลย
ใช่ครับแต่เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
เอาตัวนี้เลย
ใช่ครับประหยัดงบผมได้นี่คืออยู่
ครับก็เป็นของใหม่แล้วประกันสามปีมีอะไรก็เอามา service ได้ดูแลครับ
ได้เลยครับแจ่มเลยครับ
ครับเฮียเฮียโอนบัญชีนี้ได้เลยครับนี่ครับบัญชีนี้เลยครับ
ได้ได้ได้เลยครับ
ครับผม
โอนตังค์ไอ้เกาะตั้งน้อยสองหมื่นหก
เฮียดูอย่างอื่นไปด้วยไหมครับคอมประกอบหน้าจงหน้าจอ
ดูครับเดี๋ยวเดินหาดูกันสักแป๊บนึงครับ
โอเคโอเค
อ่ะเรียบร้อยครับเรียบร้อย
ดูดูสลิปหน่อยครับอ๋อโอเคครับเฮีย
ครับ
เฮียจะดูไปเลยไหมหรือจะกลับไปดูก่อน
เดี๋ยวเดินดูสักแป๊บแล้วจะไปแล้วครับไอ้นาย
ครับเฮียครับ
ชุดน้ำจักบาทนี่นะ
อ่าชุดน้ำก็ถ้าเป็นพวก ไอ ดี Cooling ก็อยู่แค่ สองพัน กว่าบาทครับ
โอ้ตายฮะ
อ่าครับ
ถูกเกินเอาตังมาหลายหมื่นเว้ยมันถูกโพดเว้ย
ครับ ขายแค่นี้ครับเฮีย
ไปหาดูร้านอื่นก่อนเพื่อแพงๆใช่ครับหาอะไรแพงๆดูกัน
อย่าอย่าไปดูร้านแพงๆเลยครับเฮีย โอ้ยอันนี้ก็ไม่ชอบเลยครับผมขายเฮียตัวละหมื่นก็ได้ครับ
มันมันชอบนะแต่มันถูกแต่ผม
ถูกเกิน
ผมหาสักสองหมื่นดีกว่า
อ๋อโอเคโอเคครับเฮียโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับเฮีย
เจอเจอครับเจอครับเจอครับ
สวัสดีครับ
อ้าวกูจำมึงได้รอบนี้ถ้ามึงไม่ซื้อกูนะมึงเจอกูอีโมแน่
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
มึงเห็นไหมมึงเห็นเชี่ยอะไรไหมเนี่ย
ผมผมซื้อแน่ผมซื้อแน่
มึงนี่หลายรอบแล้วนะมึงหลายรอบแล้วนะ
ผมซื้อแน่ผมซื้อแน่จริงจริง
มึงชัวร์นะรอบเนี้ย
จริงผมผมมาซื้อพี่พี่วางก่อนพี่วางก่อน
อืม โอเคเอ้าจะดูอะไรรอบนี้
ผมอยากมาดูคีย์บอร์ดหูฟังซะหน่อยพี่หา gaming gear
ดูเลยเนี่ยดูเลยเนี่ยเต็มที่เลยดูเลยกูอยากรู้มึงจะซื้อจริงกูไหมรอบเนี้ย
โอ้ รอบเนี่ยผมกำเงินมาซื้อเลย
ไหนดูซิดูซิ
เอาอะไรดีวะอุ้ยโอ้โหใหม่เทพเลยนะเนี่ยผมเอาอันนี้แหละผมเอาอันนี้แหละ
อืม อ่าโอเคอ่าหนึ่งแล้วอันนี้เท่าไหร่พันเท่าไหร่พันสองอ่า
ใช่ครับเฮ้ยคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
อย่าตุกติกนะมึงอย่าตุกติกกูนะบอกแค่นี้
ผมซื้อแน่จริงๆพี่ผมมาซื้อเลยวันเนี้ย
โอเคโอเค
สีดำเลยนี่
อันนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
พันสองเก้าสิบ
อ่าถูกถูก
เออเอาเมาส์ผมเหลือเมาส์เอาเมาส์อะไรดีว่า
เมาส์อยู่นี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 ่
โหเมาส์นับโวนี่เลยเข้าคีย์บอร์ด
เออ
นี่เลยผมจะเป็นสตรีมเมอร์นี่ Stream Deck ผมเอา Stream Deck ด้วย
เฮ้ยนี่สี่พันเลยนะนี่สี่พันเลยนะ
ฮะอันนี้สี่พัน
ใช่
โอ้ผมมีเงินผมมีเงินผมมาซื้อ
โอเคโอเคแข่ง step ไหนมา
โอ้ก็เกือบยี่สิบ step อะครับ
ยี่สิบ step โอเครู้เรื่อง
ใช่ครับ บทนี่เท่าไหร่นะพี่
ก็เจ็ดพันสามอ่าคิดไปเจ็ดพันถ้วนนะหมดเนี้ย
หมดนี้เจ็ดพันถ้วนสุดยอดเลยผมซื้อร้านพี่นี่เปี้ยจริงๆแล้วอันนี้พี่รับโอนไหมครับเนี่ย
โอเคโอเค อ่าเดี๋ยวเองโอนบัญชีนี้อืม
บัญชีนี้เหรอ
อย่าจุกติกนะบอกแค่นี้อย่าจุกติกนะ
เฮ้ยพี่ผมเห็นงูผมเห็นงูอยู่หลังตู้ผมเห็นงูอยู่หลังตู้เนี่ยพี่
ไหนวะ ไหนวะ ไหนวะ
งูงูเก๋าเงากู